สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้จะพามารู้จักไมยราบนะคะ ต้นไมยราบ ต้นไม้มีประโยชน์ รักษาได้หลายโรค นี่ค่ะ พามาชมดอกไมยราบนะคะ สวยๆค่ะ ดอกสีชมพูสดใสเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยสดใส ไมยราบ เกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ ชมดอกไมยราบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยไหมคะไมยราบ สีชมพูสดใสเลยนะคะ สวยงาม นะเป็นป่าเลยพี่น้องเอ้ย เจ๊ตุ่มจะต้องมาได้ออกนะคะ เพราะว่าวัวมันกินไม่ได้ หนามมันแหลมหนามมันคม แต่สีสดใสสวยงามมาก ดอกเขานี่สวยงามมากเลย อันนี้ดอกตุ่มเยอะ นะคะ ดอกบาน สวยมาก ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้พามาพบกับไมยราบ พามาชมไมยราบสวยนะคะนู่นนู่น เยอะแยะเลยงาม งามสวยงามเลยนะคะ สีชมพูดอกก็สีชมพูสวย ดอกสีชมพูพี่น้อง สวยมาก ดอกไมยราบสวยงามนะคะ พาชมดอกไมยราบนะคะ นะคะ ดอกก็จะประมาณนี้ อันนี้ดอกเล็ก นี่ดอกโตบาน นี่ดอกบานก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้นะคะ อ่า เวลาเรามือไปโดนเขาแล้วเขาจะเป็นยังไง แล้วเราจะไปโดนให้ดูนะ ใบเขาจะหุบทันทีเลยนะคะพี่น้อง ใบก็จะหุบทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวดูอันนี้ก็ได้ อันนี้ใบก็จะหุบทันทีเลยนะคะ ใบก็จะหุบเลยทันทีทันใด มีปฏิกิริยาเร็วมาก อ่ะ ดู จากใบที่เขาบานๆแล้วก็จะหุบนะคะ โดนไม่ได้เลยนะคะ อืม เริ่มจะหุบแล้วค่ะ จับไม่ได้เลยนะคะ จับแล้วใบเขาจะหุบอัตโนมัติ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พามารู้จักกับไมยราบค่ะ เราโดนเขาก็จะหุบเลยนะคะ อืม ก็จะไม่บานแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ